เดี๋ยวป้าจะทำให้ดูว่าจาก ที่กระถางมันไม่มีก้นนะคะ โอ้โห มีอยู่ครึ่งเดียวนะคะ มีอยู่ครึ่งเดียวป้าก็จะทำแบบนี้เลย เอาที่มันเป็นรากนี่แหละนะคะเอามาลองอุดไว้นะคะ ลองอุดกระถางไว้ตรงนี้นะคะแล้วป้าก็จะเอามะพร้าวสับรองลงไปอีกทีหนึ่ง นะคะ เนี่ยเอารากที่มันเอาออกนี่แหละนะคะรากที่เราเอาออกนี่แหละนะคะก็ใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะเห็นไหมคะ ป้าเอารากที่เอาออกลองดูลองลงไปที่ก้นกระถาง แล้วก็จะได้กระถางกล้วยไม้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเอามะพร้าวสับรองลงไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็เอา ป้าจะเอากลุ่มที่ยาว แต่ป้าก็ใช้ฟางมัดเหมือนเดิมนะคะ ป้าก็จะใช้ฟางมัดเหมือนเดิม เพื่อที่จะให้มันอยู่ด้วยกันตั้งตรงดีๆนะคะ เนาะ ป้าค่อยเอามาลงที่นี่นะคะ เอามาลงที่กระถางลงไปเลย นี่ แล้วก็เอาปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยคอกอันนี้มันจะมีทั้งก้อนที่เป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้ป้าก็ใส่ลงไปเลยดีจะได้อยู่ด้วยนานนะคะ มันเป็นที่ค้ำยันได้ด้วยนะคะ สำหรับปุ๋ยคอกที่มันเป็นก้อนๆเนาะ เอาใส่ลงไปมันจะได้อยู่ได้นานๆไม่ไม่ละลายเร็วนะคะและมันก็จะได้เป็นที่ค้ำยันต้นไม้ให้ด้วยแบบนี้เออก็ดีด้วยนะ ดีด้วยนะคะป้าไม่ใช้ละถุงมือวันนี้ ใช้มือเลย สะดวกจะได้ง่ายด้วยนะคะ จะได้เสร็จเร็ว ใช้ถุงมือบางทีก็เกะกะแต่มันก็เซฟมือของเราได้นะคะ งานบางอย่างก็ ไม่ใช้ถุงมือไม่ได้นะคะทุกท่านแต่ว่างานบางอย่างก็ไม่ใช้ก็ได้เหมือนที่ป้ากำลังทำอยู่นี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ไม่มีหนามไม่มีอะไร เรื่องความสกปรกเดี๋ยวก็ล้างเอานะคะ อันนี้ก็ พอใส่ปุ๋ยคอกเสร็จแล้วป้าก็จะใส่ดินปลูกนะคะทุกท่านนี่ ใส่ดินปลูก กลบปุ๋ยเข้าไป นี่ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ เออ เราก็ได้กระถางกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม นี่นะคะ ป้าก็จะได้ โอ้โหเสร็จแล้วนะคะก็เอามาใส่มะพร้าวสับอีกนะคะ เอามาใส่มะพร้าวสับ กลบเหมือนเดิมขั้นตอนเดิม ก็คือคลุมเอาปุ๋ยกับดินปลูกเอาไว้ไม่ให้มันกระชอกออกมาเมื่อเรารดน้ำนั่นเองนะคะแล้วก็ช่วยอุ้มความชื้นในหน้าแล้งด้วยนะคะ เวลารดน้ำแล้ว มะพร้าวสับก็จะช่วยอุ้มความชื้นนะคะ และแล้วเราก็เอาไปวาง ตรงที่เตรียมเอาไว้นะคะ วางเข้าไปตรงที่เตรียมเอาไว้ โอ้โห ซุ้มนี้ก็ใหญ่นะซุ้มนี้ก็ใหญ่ใหญ่นะ ซุ้มนี้เหลืออีกสองกระถางนะคะ นี่จะได้อีกสองกระถาง กระถางนี้ก็ เหมือนเดิมเอากระถางเก่ามาเดี๋ยวป้าก็จะ เอาออกนะคะมีรากไม้ที่นี่ด้วย เทออกไปเลย เทออกอันเก่าออกนะคะเราก็ ป้าเทดินเก่าออกก็ได้ดินเออก็ก็ได้กระถางใหม่มาแล้ว กระถางนี้ไม่รั่วนะคะ ก้นไม่รั่วนะคะแต่ว่าก็จะ ใส่มะพร้าวสับรองก้นเหมือนกัน เพื่อที่จะให้ อ่า มันระบายนะคะเพื่อที่จะให้กระถางระบายน้ำได้นะคะ ป้าเอา แยกให้ได้สองกระถางนะคะเพราะว่ามันหน่อเยอะถ้าจะเกิดหน่อเยอะอยู่นะคะ ป้าก็จะแยกให้มันได้สามกระถางเพื่อให้มัน เต็มบริเวณซุ้มนั้นนะคะ อันนี้เฟิร์นก็ยังสามารถปลูกได้อีกนะคะ เหมือนเดิมอันนี้ อันนี้ป้าไม่ต้องมัดนะคะเพราะว่ามันเป็นกอเดียวกัน นะคะ อันนี้มันเป็นกอเดียวกันเลยป้าไม่ต้องมัดนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ เอา ฝุ่นที่เป็นก้อนนะคะ เอาปุ๋ยคอกที่เป็นก้อนลงไปค้ำยันไว้เหมือนเดิมนะคะเนี่ย นี่ หาเหลี่ยมหาลาย หาเหลี่ยมหาลาย ว้าวขอให้งามๆปังๆเด้อ ต้นไม้จ๋า ขอให้งามๆปังๆขอให้ออกดอกแตกหน่อเยอะๆนะคะ ดินปลูกดินปลูก ใส่ดินปลูกเข้าไปเหมือนเดิม น้องไหมทองมาให้กำลังใจยายแล้วก็ไปไหนแล้วฮะ มาให้กำลังใจยายแล้วไปไหนแล้วนะไหมทองไปหาคุณตา ไหมทองก็วิ่งให้กำลังใจคนนั้นคนนี้ วิ่งไปหาตาทีวิ่งมาหายายทีนะคะสำหรับน้องไหมทองนะคะ โอ้โหได้แล้วจ้า ถามว่าหนักไหม ก็หนักอยู่เนาะ เพราะว่ากระถางมันเป็นปูนมันก็จะหนักกว่ากระถางที่เป็นพลาสติกนะคะ ป้าก็พอยกได้อยู่ คุณลุง ไปพักตอนนี้คุณลุง ปลูกต้นไม้เสร็จแล้วคุณลุงก็ไปพักทานอาหารเช้า ป้าก็เลยทำรอนะคะ ทำรอเดี๋ยวคุณลุงก็มาช่วยอ๋อเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็มาวางเรียงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ป้าก็เหลืออีกหนึ่งกระถางนะคะสำหรับ กลุ่มที่ยาวๆหน่อยนะคะแล้วป้าก็จะมาปลูกกลุ่มนี้นะคะเนี่ย กลุ่มที่ตัดกอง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 เอาไว้นี้ก็จะต้องปลูกเหมือนกันแต่ว่ากลุ่มโน้นที่มันยาว เหลืออีกกระถางหนึ่งนะคะทุกท่านเดี๋ยวป้าจะทำให้เสร็จเลยนะคะวันนี้